Are you ready?
โอเคนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Dustmew แล้วที่ดำเนินรายการเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะครับวันนี้ก็มากันที่เกม Spec Ops: The Line Add กันได้ยังไม่จบนะครับผมหลังจากออก part ที่ 1 ไปแล้วนะครับผมก็มีคนขอ part ที่ 2 กันนะครับเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผมประมาณ 2-3 คน <laughs> นะครับประมาณ 2-3 คนได้ก็ไม่เป็นไรครับ <coughs> นี่ผมก็มีการเจ็บคอเล็กน้อยนะครับผมหลังจาก ครั้งที่ 1 ไปนะไม่รู้เป็นหาอะไรครับเป็นมาประมาณเกือบ1อาทิตย์แล้วยังไม่หายเจ็บโอ้ปืนลั่นยังไม่หายเจ็บคอเลยนะครับผมก็ นะก็ไม่เป็นไรครับอัดกันได้นะครับแล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้า ถังนะครับผมถังนี้ที่แบบเอาไว้ใช้ซื้อของเอ้ยนี่มันตังเล่นหอยอะไรไป <laughs> นะครับผมโอเค ไปละ ครับตอนนี้ลูกน้องรออยู่นะครับผมคุกเข่ารอเลยเป็นไงสุดยอด <laughs> นะครับฉันกำลังขอร้องเอ้ยไม่เอาไม่ร้องเพลงไม่ดีไม่ดี
Careful, they got a lookout.
ครับ เฮ้ย สักมีคนมานะครับตอนนี้เราต้อง stealth หรือเปล่า
Below, on the walkway. Put him down.
สุดยอดครับผมลูกน้อง นะครับมีก็ต้องใช้เนี่ย <laughs> โอเคลงไงพี่ ไม่รอกูเลยเนี่ยเป็นหัวหน้าภาษาอะไร หลังจาก part ที่แล้วบอกว่าจะลดเสียงให้ก็ลืมนะครับผมมานะครับก็ลดกันเลยตอนนี้ผมลดครึ่งหนึ่งเหลือประมาณ4แล้วกันเนาะ ทุกอย่าง4หมดนะครับโอเคนะ โอเคนะครับพอใจนะครับ โอเคนะครับ ไป let's go โอเคนะครับจากนั้นให้เราไป ตรงไหนวะ เฮ้ย ยิง
They know we're here now.
ยิงเฮ้ยข้างล่างกล่องอะไรอะ น่าจับ
Grenades.
น่าจับน่าต้องมากเลยเอา
Lots of them. Looks like someone's stocking up for winter.
กดผิด
We should grab what we can carry.
อ๋อระเบิด
No point wasting them.
มีระเบิดด้วยเฟี้ยวฟ้าวอีกแล้ว รู้สึกว่ามีเสียงคนกระโหลกกระเลกอยู่แถวนี้นะครับตรงนี้เคลียร์ครับไป นี่ลงศพใครไปเนี่ย เปิดก่อนได้เปลี่ยนได้เปรียบได้เปรียบผิด reload เหรอก็เสร็จดิ reload ก็เสร็จดิ ได้ระเบิดมา หนึ่งลูกนะครับตรงนั้นหนึ่งตัวตายยังวะยัง มุมอับอ่ะมันยิงยาก ยิงขวดเล่น <laughs> มา ยิงขายิงขา เสร็จครับ ลง นะ cover ครับ
Heads up! Shotgunner coming our way! We got grenades. Let's use them.
กด Q เพื่อปาระเบิดชิวคราวนี้ไม่พลาดครับ ตุ้มดิ
Heads up!
เออ
Inside! Go, go, go!
ตรงนี้หนึ่งตัวครับ ยิงจัดไปหนึ่งครับ ตรงนี้ครับสองตัวครับสองตัวด้วยกัน สามตัวครับ จัดไปหมดเรียบร้อย reload ปุ๊บปั๊บ เสร็จยังไงต่อ ไปได้เลยฮะ ไปได้เลยใช่ไหมครับ ไหนวะ อยู่ฝั่งโน้นกันครับ เลยเลย เฮ้ย เห็นหัว หมดยังครับ ลูกน้องแม่งจัดให้หมดแล้ว ลูกน้องแม่งจัดให้หมดเลย น่าจะเป็นข้างล่างครับ โซ่เหรอโซ่เหรอ คนน้อยแต่ร้อยเปอร์เว้ย แน่ สุดยอดแน่
Think we're clear.
คำต้องได้ครับ คำต้องมา
Let's keep moving.
เก็บระเบิดปุ๊บปั๊บ เสร็จปุ๊บ เอา นี่รู้สึกว่าจะจัดงานอะไรกัน ทางโน้น ไปดิ
Where the hell is that coming from? It's these speakers.
เราต้องไปตามทางที่มันวิ่งหนีนะครับ
Like that beacon we found.
โดดไปเจออะไรบ้างเนี่ย cutscene ครับ
This just in, an unwarranted assault on the 33rd today means, <laughs> you guessed it, an end to the ceasefire.
เดี๋ยว ก่อน today mean นู่นนี่นั่นไม่รู้เรื่อง
All insurgents wishing to surrender, please report to your nearest outpost for processing.
outport
<laughs> We now return to our regularly scheduled broadcast. Here we go.
Let me go on record and say this shit just got weird.
ไปกันเลย นะ Let me go จำทุกอย่างไว้
This is out of control.
ให้ตายเถอะโร บิน
Not only do they got people here, they got a fucking detail.
นะครับอะไรก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ
We need to radio command ASAP.
แต่เอาเป็นว่า
No, not yet.
เราต้องลุยแค่นั้นแหละครับ
Conrad and the 33rd need our help, and this soldier can lead us straight to them. Once we know the 33rd is safe, we'll radio for evac.
วิ่งมาดุ่มๆเลยครับ ไม่รู้เรื่อง ดุ่มๆ เฮ้ย เฮ้ย ไอโซฟาที่แบบ เอ้ย ไม่เล่นดีกว่า มันไม่ดีครับ cover เฮ้ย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  เฮ้ย โหระเบิด ไปเก็บ ไอตัวนั้นนะครับไอตัวปืนกลนะครับ ยิงไม่โดนแม่งเลย ทำไม ตัวบอลก่อนก็ได้นะครับ หลบหลบหลบ ปาระเบิดเดี๋ยว เอ้าแล้วปาไปหาใคร อะไรครับถือเป็นการปาขู่กัน ตอนนี้หมอกเริ่มมาแล้วครับ ปืนสั้นระยะไกล มันจะโดนให้โดนจะโดนให้ผมไหมเนี่ยโอเคอย่างน้อยก็โดน นั่งขี้เหรอนั่งขี้เหรอ ตอนนี้ต้องการปืนใหม่มากนะครับ นับตายแล้ว หมดเลยครับข้างล่างเหลือตรงนู้น เอา ยิงใส่ได้ปะวะไม่ถล่มด้วย เฮ้ยลุกแล้ว โอเคครับ เอ้ายังไม่ตาย ยิงตั้งนานนะครับโอเคครับ ถือว่าเป็นการแล้วผมจะสวปทำไมเนี่ย หมดยัง ด่าอะไรกล้วยบด เอ้าเป็นไรง่วงนอน สุดยอด ตอนนี้ แม็กหมดกำ มีแม็กให้ผมเก็บไหมครับ
Move, man! I got you covered!
โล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  เฮ้ย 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 เฮ้ยตัวใหญ่วะตัวใหญ่วะ ไม่ตัวใหญ่ครับก็ตัวธรรมดาตาฝาดไปเองนะครับ มา มีถังให้ผมยิงไหมครับ แย่สุดยอดเอ้ยเอ้าโถ ว้าเพิ่งเห็นตอนเล่นเสร็จแล้วโถ โอเคครับไปดีกว่านะครับ บุกเลย เก็บกระสุนมาครับ อันนี้ช็อตกัน
Where the hell did they go? That was too easy, boys. Heads up!
Roger that.
ทางไหนเนี่ย ได้ยินเสียงตอนนี้ยังมีเพลงปาร์ตี้อยู่เนี่ยครับ ปาร์ตี้ขนมขบเคี้ยวกรุบกรอบ เอ้ยเอ้ย
Fucking ambush! Take cover!
ดีนะหาทัน refill ammo พับพับ เฮ้ยใช้ปืนกลดิ มีกระสุนปะไม่มีอีก
We're pinned down! Take him out! Watch it!
เฮ้ย
Shotgunner coming in!
หัวแตก
Neutralized!
แตกสามแตกสาม เอ้าตรงนั้นตายละ เฮ้ยโอ้โหมี RPG ด้วยเหรอโอ้โห เอ้า กำบังพังไปไหน ไปโน่นเอ้ยหูเกือบตาย ยิงขายิงไข่ ยิงอะไรก็ยิงไปเถอะ reload ตรงนี้โง่อีกเอากำ สู้ไม่ถอย หน้าเทามากครับตอนนี้ ลูโก้โหลูโก้ออกไปอย่างนี้เลยเหรอ นายเสียสละไปแล้วนะ ตอนนี้มันยิง <coughs> โอ้โหมันมั่วมากครับตอนนี้ ทำไมตัวนี้มันยิงไม่ตายเลยวะ เดี๋ยวใจเย็นหน้าเทาอยู่แบบเดี๋ยวตายอีก เอ้ย ไปนู่นแล้ว ยืน reload ก็โง่ครับสุดยอด ทำไมตัวนี้ยิงไม่ตายทีวะ หรือว่ามันทีมเราไม่น่าใช่โอ้โหตอนนี้มารัวๆเลยครับ รัวๆเลยครับ พายุทรายมา ยอมเปลี่ยนก็ได้
Stick to this position. Wait for an opening.
มาถึงว่าเราได้โอกาสนะครับตรงนี้ เอา ทำไงอ่ะ เอา ล่วงไปแล้ว ชิปแล้วครับ โอ้เมื่อกี้เป็นหลุมทรายขนาดใหญ่นะครับ ครับ ก็ตกมาอยู่ ตรงรู้สึกว่าจะเป็น
You okay?
คฤหาสน์โอเคครับเข้า chapter ที่ 3 แล้วนะครับผมเอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ มาต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับรู้สึกคลิปนี้ยาวปะวะ ไม่รู้อะ ครับเดี๋ยวเอาไปว่าเป็น chapter ไปแล้วกันนะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนมาตามไปที่หลังเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ